แม่งเลยแล้วกันใหญ่กว่าแม่งเยอะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแบบนักข่าวถามอะ
ประมาณนั้นแหละ
ขอลองก่อนใช่ปะวะ
เครื่องเอ็ก ใหญ่ขนาดไหน
นี่ไง
กอล์ฟยอน
เฮ้ยแบบนี้ไม่เคยเล่น ใครเริ่ม
อ้าว
แล้วใครเริ่มก่อนวะเนี่ย
หัว
แอร์เฟียไอ้สัตว์
คือมันเล่นยังไงวะ
อ๋อตีพร้อมกันไม่มีใครเริ่มก่อนไหนหลุมอยู่ไหนวะ
18เลยเหรอ
หลุมอยู่ไหนวะ
ทำไมเดินไม่ได้อะ
ก็ตีดิต้องตีลูก
เดี๋ยวก่อนดิ ต้องกดตัว อะไรนะ
กดคลิกค้างไปให้ตี
อ๋อคลิกครั้ง
หาหลุมก่อนหลุมอยู่ไหนเอ่ย หลุมอยู่นู่น
เออกูมองไม่เจอหลุมอ่ะ
กูเห็นธงแล้ว เอ้ามันอยู่ข้างหน้านี้เอง
ไหนอ่ะ
นู่นข้างหลังเป็นสีเขียวๆโดมเขียว
ข้างหลังไหน
ๆนี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเห็นละ
ไอปอนไม่เคยเจอกอล์ฟยอนไอ้เหี้ยกู ตีไป9ไม้ไอ้สัส
โอ้โหกูเป็น10เลยไอ้เหี้ย
อ๋อ ทุกครั้งที่ดึงนี่คือมันนับไม้ใช่ไหม
กู เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
กอล์ฟยอนไง
กอล์ฟยอนไง ไอ้เหี้ยกู-10ไปสัตว์
เอาแบ็ครูเยลยังไม่ตีเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวกันโทรศัพท์
ก็เนี่ย ก็ดึงเข้ามาเรื่อยๆ
กลับมา
อ๋อเนี่ย
ไง
กลับมา
เข้ามาแล้ว
เออ
ไอ้แอร์เฟียมันได้ไว้แล้วหลุมต่อไปอยู่นู่นไหนวะ
อะไรหลุมสองอยู่ไหนวะ เข้าประตูไป
ข้างนอก ปึ๊บ
กะแรงไม้ไม่เจอ
ยิงอัดเสาไปดิเอ้ย
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
ยิงอัดเสาไปก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยหลุมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี้แค่2ไม้ก็ได้นะความจริง
เข้าประตูข้างหลังมาเมื่อกี้เนี่ย เข้าบันไดอ่ะ
มันอยู่ บนชั้น2ตีขึ้นไปชั้น2ข้างบนเลยก็ได้ขึ้นทางบันไดก็ได้อ่ะ ไหนพีรพาดมันตีเข้าแล้วมันเล่นเงียบจังวะ ข้างหน้าข้างหน้า อยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนวะอันนี้อยู่ไหนวะ อ๋อ ข้างในนั้นเหรอ
ไม่แน่ใจมันชี้มาตรงนี้เดี๋ยวกูดูก่อน
เอาไม่ถึงไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงฮอลลีวูด
อ๋อมันมีเมตรบอกนี่หว่า
ไหน
นี่ไงอยู่ข้างในเนี่ยที่เจอแล้ว
ข้างบนไง
ข้างในไหนวะ เฮ้ยมันเข้ากันแล้วอ่ะอยู่ใน point เหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ เรียกว่าไงดีวะ
อยู่บันไดขึ้นพอยต์อ่ะ
อยู่ตรงระหว่าง บันไดขึ้นพอยต์อะ
รู้ละ
ไอ้ปอนมันเล่นเงียบหรือมันปิดไมค์ไว้สัก เรียบร้อยว่าใช่
หรือว่าตั้งใจวะ
มึงมาตั้งใจกับกอล์ฟยอนเนี่ยนะ
ปิดไมค์แล้วไอ้เหี้ยคุยกับเมียไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ตีกอล์ฟแบบเงียบๆไม่ได้นะเว้ยบอล เอาลีกรอดแล้วไง
ไปแล้วโอ้โหอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยติดเสาไอ้เหี้ย อันเนี้ยหลุมนี้ต้องโฮแล้วจริงๆ
เหี้ย
ใครแม่งโฮวะไอ้เหี้ยแบงค์รูบี้แม่งโฮ
เอา ใช่เหรอ
สองไม้สองไม้
สองไม้เออ
โอ้คะแนนอย่างเหี้ย
กูขึ้นไม่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย เออ
อันนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
น่าจะอยู่ในห้องนี้ห้องบัตเตียนอ่ะนี่ไงนี่ไง
เออ
สามไม้พอหลุมนี้ โอ้ไม่กูที่โหลว่ะ
เหี้ยโต๊ะ
เอามันทะลุไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะ <laughs> พิมพ์น้ำเหี้ยเลยนะ
<laughs> ให้พอหาหลุมไม่เจอ
<laughs> ไอ้ที่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าห้องเนี่ยลองกดไปดูเลย
เดี๋ยวละเอานิ่งนิ่ง
เออ
<laughs>
ข้างบนเลยเหรอ
ไหนวะอ๋อ
ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยนิดเดียว
ใช่บนนั้นเหรอ
เฮ้ยใครตีสองไม้
เฮ้ยโหเลยเลย
ไอ้เหี้ยพีรพาดไอ้เหี้ยพีรพาดสองไม้ไอ้สัส
อี
กอล์ฟยอนไง
อี
เอาโอบีเลยนะตีอย่างงี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอออีกนิดนึง โด กระโดดขึ้นไป
What the
ไอ้นี้อันนี้เห็นอยู่ข้างล่าง ขอแบบโฮอินวันเลยป่ะล่ะ ไม่ได้วะ
เอา โอ้โห
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อัดเข้าไป
ฮึบ ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้ฟิล์มมันตีไวอ่ะแม่งเข้าหลุมคนแรกเลยนะเว้ย ไหนเอ่ย
เอาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องนู้น
อยู่ข้างในไปอยู่ข้างในฮอลลีวูด
นี่ไง
อ๋อแอบอยู่ข้างหลังนี่ไง
เฮ้ย
เอามันเห็นตัวเพื่อนเราด้วยเนอะ
ทำไมตีไม่ถึงวะ สามารถแบบตีกดให้มันแบบ
เอาข้างในฮอลลีวูดคือในไหนอ่ะ
อยู่ก่อนถึง
อยู่ก่อนเข้าสตูดิโออ่ะ
เข้าพอยต์อ่ะเออ
อ๋อ
มันแอบอยู่มันแอบ
มาแบนสตูดิโอเลย
อยู่หลังคุกอยู่หลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันอยู่หลังคุก
มันเจอแล้วมันเจอแล้ว หลุมเก้าครับผม
อ้าวลีดลอส
อยู่ข้างบนเหรอวะ อยู่ข้างบนเจง
ไปแล้วกูขึ้นไม่ถึงนะครับ
ไอ้หลุมนี้ต้องมีหัวร้อนกูบอกเลยเฮ้ยไอ้ที่พีรพาดมันโหดอีกแล้ว
มันเข้าจากข้างล่างได้นะเว้ยไม่ต้องขึ้นข้างบนเห็นไหมแค่ชนเขียวๆอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อที่มันอยู่ข้างล่างนี่หว่า
แต่แม่งก็เก่งเก่งอยู่ดีเลยไอ้เฮียนั่น
ตาแรกทำไมวะ
คือมันเลยยิงอัดข้างล่างมาเลยเอ้ยเลยเลย
มันตาแรกได้ขนาดนี้เหรอ
เอา
ไม่จบไม่จบแล้วกูวันนี้
นี่ ไหนวะ
อันนี้อยู่ไหนวะเนี่ยข้างนอกไหนอะ
ข้างล่างเหรอ ฝั่งนู้นเหรอ
อยู่ตรง point นั่นเหรอ point ว่าใช่
ไม่ชัวร์ โอ้ยกูยิงอัดไปก่อน ยิงอัดไปก่อนโอ้ยมันไม่ถึงนะครับ นี่ไงอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบน ยิงอัดไว้ดิ
อ๋อ อ๋อ นี่ปอนโกงไว้วะ
โอ้ยไอ้เหี้ยติดรถ ไอ้หลุมนี้ขอ สามไม้พอ
โอ้โห
โอ้
ปึ๊บ
มันติด
โอเค หมดยัง
เฮ้ยไม่ถึงโถ
<laughs>
ไม่มีพลาดโกงไว้วะ
เอายังไม่จบ
มัน18หลุมนี่12เองไอ้เหี้ยมึงดูดิ
จริงเหรอ เออว่ะ 12/18 เห็นอะไรแล้ว
12 ทับ 18เห็นไหม เดี๋ยวก่อน12 ทับ 18เมื่อไหร่กูหาหลุมไม่เจอ
อยู่ในซอกมืดๆโห วันนี้ตีหลายไม้ว่ะ
จัดไปก่อนแล้วกันตีอัดไปก่อนแล้วกัน ไปแล้ว
ไม่แน็กที่หนึ่งว่ะ เตียนนี่ว่ะ
เอา ไอ้เซียนเนี่ยเข้ามันก็แพ้แล้วนี่ไงไอ้ปอนนำอยู่ดีอ่ะ
ไหนว่ะ
ใช่เปล่าตรงนั้นเปล่า
ไม่รู้ออกมาก่อนไอ้เงี้ยข้างบนเนี่ย ยิงอัดข้างล่างไหมครับผม สุดแรงเกิดไปดิ
โอ้โหยังไม่ถึงอีกเหรอวะ
เฮียแม่งโคตรกอล์ฟยอนเลยแต่ ไอ้ปอนได้แล้วยิงเข้าไป
อะไร
เตยขึ้นไปเอ้ยผมไม่ตั้งใจเลย
<laughs> ไม่ว่ามา
เออโอ้ยนี่อยู่นู่น เราไม่สามารถโฮอินวันได้เหรอวะ
เอ้ยนำแล้วเว้ย
เฮ้ยเกือบ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
อันนี้หลุมนี้ง่าย
เฮ้ย ใช่
วันนี้ก็โฮอินวันไม่ได้ป่าวะ
Taking the lead ออกมาอยู่หลังนู้นใช่ไหม
เฮ้ยเกือบนะครับผม โอ้อะไรวะ โอ้
เนี่ยมันอยู่ในคุก
โหตีทั้งสี่ไม้อะแก
ดีเลยเหรอ
อุ้ยตีแรงเกินอุ้ย ข้างบนเหรอ
ไปแล้วครับผม
เฮ้ยอย่าพุ่งแรงเกินนี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
หลังคา
ไอ้แอร์เฟียมันเล่นไวยังวะ
เห็นแล้ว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  เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไปไกลเลยเออ
เอา
เอา
โอ้ยติดเอ้ยนี่เสยได้เสยได้เออเฮ้ยนี่เห็นอันนี้โฮอินวันได้เนี่ย
กูยังนำ
<laughs> หลุมนี้
ใช่ไม่ถึงหรอก ว่าถึงไหมล่ะ
ต้องกะ
ต้องเอาได้90อ่ะ
เอาสัก
ไปแล้ว ไม่ถึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
90โอ้ไม่ได้ดิ
เอา
ไหนว่า ข้างหน้าหรือโอ้มองไม่เห็นน่ะ
เทคกิ้งเดอะ
ตรงนี้หลุม
อันนี้โหได้
เอาสัก80อุ้ยตีแรงไปเลยไอ้ยี่หล่น
80แรงไปงั้นก็ต้องประมาณ65
อ๋อไอ้นี่หลุมนี้มันเอาให้โหด
ไอ้เหี้ยตกเหว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตกเหว
มันให้โฮหลุมสุดท้ายอ่ะ
แล้วใครชนะ
ไอ้ปอนเปล่าไหนดูสกอร์ไงนี่ไง destination -87
เอ้าแล้วเพย์ไปเกมกูจอดำปีเลย
เออดำเหมือนกัน ไปละลายพฤติกรรมพอละ
เฮ้ย
เอากูชนะ
เออมึงชนะไอ้ปอน2แต้ม
แล้วทำไมมันถึงขึ้นว่ากูดีฟีดอ่ะ
เออว่ะ
เนี่ย-105เลย